ตินาวัน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหารประธานในพิธี 134 คน นักเรียนนักศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือปวส.1 จำนวนทั้งสิ้น 231 คน รวมทั้งหมด 665 คน
จบการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ส่วนผู้ปกครองปวสนั้น อีก2 ปีเรามาเจอกัน นะครับ รับบุตรหลานของท่านออกเข้าสู่ตลาดแรงงานประกอบอาชีพต้องร่วมแรงร่วมใจกับคณะครูในการส่งเสริม สนับสนุน นะครับ เพื่อที่จะให้บุตรหลานท่านจบการศึกษาอย่าง
วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหารนี่จัดการเรียนการสอนอย่างไรครับ มัธยมนี้เครื่องแบบจะเป็นกางเกงขาสั้นใช่ไหม
การรับทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศนะคะ
ก็คือได้ไปพบกับผู้ปกครองของเรานะครับ ที่ข้างบนห้อง
ฉะนั้นแล้วเวลาสิ้นภาคเรียน นักเรียนก็จะรู้ว่าตัวเองติด
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องผ่านคนนี้เอเย่นไง วันที่จะจบครูบอกเลยว่าเอ้ยจุ๊ก
พยายามซ่อมแซมขันน็อตเห็นเพื่อนเรียนภาษาอังกฤษภาษาไทยวิทยาศาสตร์ เกิดความตั้งใจ พร้อม1 2 3แบงค์ชนะแบงค์เป็นอะไร เป็นปลาส่วนอาจารย์เป็นอะไร เพื่อนก็ไม่ชอบ ถ้าเป็นขนาดนี้แย่ไหม เสียดายบ่ชีวิตนี้เกิดมา เจ้าเสีย <laughs> ไม่ต้องห้องไห้ไม่ต้องห้องไห้โอ้เสียดาย คนเราเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆที่ทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างอ่ะ มันต้องรู้สึกแย่เนาะเป็นบ่ ถ้ามีโอกาสจะทำไงดี พิบูลมังสาหารเทพร้อมกันพิบูลมังสาหาร พิบูลมังสาหารพิบูลมัง